ไม่ไปโรงเรียนเหรอแปดสิบเจ็ดร้อยสิบสองแล้วก็จำน,นวนถัดไปคืออะไรสุธีจำนวนต่อไปเป็นอะไรครับก็เห็นใจคุณแกนะ นี่ถูงเรียนมันไม่ใช่บ้านนั่นดีเด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะเห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะนะดูแลแม่ครูให้เอาแม่มาทุกวันแบบเนี้สงสารเด็กจริงๆอ่ะหากคนดูแลเป็นเรื่องเวลาน่าจะดีกว่าเนี่ผมก่อนบางทีดูว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่นจะดีเรื่อง คูประจักษ์ผมขอคุยด้วยหน่อยครับแม่ครูครับผมกลับก่อนนะครับครับสวัสดีครับผู้ปกครองผู้กันมาเยอะผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละครับผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ ขอบคุณนะครับพ่ออแต่แม่ของผมผมไม่คนอื่นดูแลแทนไม่ได้เอาเป็นว่าแม่สักครู่นะครับแม่แม่ จะขับรถให้แม่นั่งเป็นอะไรแม่จอดอะไรอะลูกยายจะไปไหนครับ ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ก็ได้เรื่องที่หลายท่านเลองเรียนกันมานั่นคือเรื่องครูประจักษ์แม่แม่แม่ของครูประจักษ์ไปโรคสมองเสื่อมและการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความรำบากใจให้กับหลาย,ลายๆท่าน <L> ครูประจบอกผมว่า <L> แกมีแม่อยู่คนเดียวและแม่แกก็มีแกคนเดียวที่ผ่านมามีหลายโรงเรียนต้องการครูประจก์ไปสอนแต่แกก็ปฏิเสธ เขาอยากอยู่ใกล้แม่ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่าแม่คือผู้ให้ชีวิตเอาละครับเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารักถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ขอให้ไปลงรายชื่อกันนะครับแม่แม่แม่ ไม่ไปโรงเรียนหรอ